สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีแม่แม่พี่พี่นานา เอฟ ซี ทุกคนครับผม
มาดีสวัสดีครับ
วันนี้บ้าบอย
หาหน่อไม้โจดครับ
วันนี้บ้าบอยกับพี่ฮอดินครับสิพากันไปเลาะเบิงหน่อไม้โจดครับผมพี่น้องครับสุขสิมานบ่จังไดไปติดตามกันครับผมขอบคุณพี่น้องที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจลูกหลานกระท่อมน้อยสามหลังครับ บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานพี่ฮอดินที่อีสานสมัยอีสานพะลอครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผมสวัสดีครับ ไปติดตามกันครับพี่น้องครับวันนี้ที่ได้หน่อไม้โจดไปต้มบ่ครับผม ทางยางหารถหน่อไม้โจดน้ำหิมทางครับผม พอแล้วครับพี่น้องนอแรกแหกหมานครับหน่อไม้โจดครับผมพี่น้องนองามๆครับพี่น้องครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอ้ย คุณนอใหญ่นึงพี่น้องผม หน่อไม้โจดครับพี่น้อง นอหนึ่งครับ นอขึ้นเหี่ยวแต่ขึ้นงามครับผมพี่น้อง อุ้ยนอบักงามหนึ่งครับผมพี่น้อง ฮะ เห็นอยู่ ครับ อีกหนึ่งหนอสวยๆครับพี่น้อง โอ้พี่น้อง มองนอนี่ครับ นอยังสวยเลยพี่น้องผม อืม โจทย์เฮาหักได้ซ้ำใดก็คือเพิ่นอ่อนซ้ำนั่นนะครับผมพี่น้อง อืม เฮาหักได้ซ้ำใดก็คือหม่องหันเพิ่นอ่อนครับ พอเฮาเอาแก่ไปกับ กินบ่ได้คือเก่าแล้วครับผมพี่น้อง พี่น้องผม หน่อไม้โจดมัน ตัดบ่ได้หรอกครับผมหน่อไม้โจด หน่อไม้โจดต้องใส่วิธีหักเอาอย่างเดียวครับผมพี่น้อง โอ้ยหน่อนี่ ฮัดหน่อสวยๆเลยพี่น้องผม นะครับพี่น้อง เดียงใจไว้ถึกใจบักหัวหลอน ครับ หักเอาอ่อนๆกินแสบๆดีกว่าครับผมพี่น้อง นี่นี่ขอแก่เพิ่นครับเอาไปกับอะไร กินบ่ได้คือเก่าครับผมขอแก่ ครับผม แก่แห้ง ทีครับพี่น้อง หน่อสวยๆเลยครับ นะครับผม ขิงปลา สองหน่อครับพี่น้อง จะอวบๆครับผม บอสนอนหนึ่งกำลังขึ้นน่ะนะ งาม
ขึ้นไว้ ขนาดอ่อนๆเลย
ครับผม พี่หัวดินครับ
สวัสดีครับ
แล้วกันเลาะเบิ้งน้ำไม่โจด นี่ครับผมพี่น้องเอาก็บอกนอนนี่ มันหักบ่ได้บ่
แม่น
มันน้อยอะไรก็สิหักบ่ได้คือว่า พี่น้อง อุ้ยนอนนี่ มันได้ซ้ำนี่ครับผมพี่น้อง หน่อไม้โจดมันแก่ครับ
สองพี่น้อง
หน่อไม้โจดต้มแซ่บได้ครับผมพี่น้องก็เป็นตะนายครับ สองอันสองอันสวยๆ
หาหนึ่งนอนอวบอวบเป็นบ้าบอยนะ
อืม
สองนออวบเนี่ย
นี่
ไม่เป็น
ห้อยหักแล้วแม่นบ่
แม่นตัว
แม่น
อ๋อนอนกินเหือกไงเลย เอาสิละพอดูตัวผม
นี่ครับผม ขอเพิ่นพอดีครับพี่น้อง อ่านอนนี่ครับ แม่นเพิ่นขึ้นยาวปานใดก็หักได้ซ้ำขออ่อนเพิ่นคือเก่าครับน้องไม้โจดพี่น้อง โอ้พี่น้องครับ น้องไม้ไล่งามๆพี่น้อง เออ โอ้เห็นบ่ครับมันแก่มันหักบ่ได้ครับผมพี่น้อง ถ้าเป็นหน่อไม้แบบอื่นนี่โอ้ย หักได้หอดเงาพี่ครับ อันนี้หน่อไม้ไล่มันแก่ครับผมพี่น้องได้ซ้ำนี่อ่อนกินแซ่บๆครับ โอ้พี่น้องมึงนะครับโอ้ยพี่น้อง ได้ซ้ำนี่ครับผมพี่น้องแก่ครับ นี่ที่สาม อึ๊บ มาที่สี่ ครับผม อืมพี่น้องครับหน่อไม้สวยๆครับ หน่อที่ห้า หน่อที่หกครับพี่น้อง พี่น้องเคยเห็นขิงปลาบ่ครับผม นี่ครับ ขิงปลา เพิ่นเอาดอกไปกินกับป่นครับ นี่ นี่ครับ ดอกเพิ่นเอาไปกินกับป่นกับแก้วครับผม ขิงครับเป็นขิงครับขิงปลาบ้าน อีสานบ้านเฮาครับนี่ เอาไปกินกับป่นกับแก้วครับกินดิบครับ บ่อยได้ครับกับหนึ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งหน่อไม้น้ำกันอีกครับผม กินเพิ่นสิมีรสหอมครับ หอมฉุนคือขิงเลยครับผมพี่น้องเป็นแบบขิงเลย ขออนุญาตบาดคำเด้ออย่าตื่นอย่าทวงลูกหลานเด้อ นี่ ครับพี่น้อง หักโป๊ะโป๊ะหักเป๊ะเป๊ะ บ่ได้ตั้งกล้องเด้อครับผมพี่น้องอาทิสัน แน่เด้อครับพี่น้องครับ หืม แบบหลายพี่น้อง อืม หักเอาหักเอาพี่น้องผม นี่ ครับ ปาด โอ้ขิงปลากับนี่พี่น้อง ขิงป่าขิงป่า พี่น้องผม โอ้ หน่อไม้โจดครับผมพี่น้อง แบบหน่องามเลยพี่น้องผม ดำปื้อๆครับ น่า นี่ สามหน่อครับ กอนี้ก็มี อ๋อ ผม กอนี้ก็มีครับ กอนี้พี่ห้อยดินเอาไปแล้วครับ มึงครับ นอนนี่พี่น้อง นอนสวยๆเลย นอนงามๆเลยพี่น้อง อืม ยังงามเลยครับผมพี่น้อง
โอ้
พี่หัวดินถอยหลังจากจากนะพี่น้องคนนี้ <laughs> พากันมา มาหมองสถานที่เพิ่นน่ะนะครับ น้องใหม่หลายหลายพี่น้อง พี่หัวดินไปหอดถอยหลังจากจากออกมา <laughs> เฮ้ มาถามเอาบ่อยว่าเอ้าอายคือออกมาผมว่า
หายเลยพี่น้องครับ
มามันเป็นสถานที่เพิ่นว่ามันหอดแล้วเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยถอยหลังออกมาครับ
รบกวนเพิ่น
ย่านไปรบกวนเพิ่นครับขออยากขอกิน บ่ให้เพิ่นได้ตื่นได้ท่วงเฮาครับผมพี่น้อง ผมบู๊กระตาพี่หัวดินป๊าด มีแต่นองงามๆนะ อันนั้นเป็นวัดบ่แม่นบ่อ้าย
เออ วัดที่ที่ออกมามอง
อืม ไปครับผมพี่น้องมน หมุนหาหน่อไม้นำกันพี่น้องผม เออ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  เห็นว่าผู้หายกระตื่นเป็นอยู่เด้พี่น้อง <laughs> เห็นว่าผู้หายกระตื่นเป็นอยู่เด้ครับพี่น้องเอ๋ย โอ้ จะไปเบิ่งน้ำกันอีกครับผมพี่น้องโชคหมานบ่ครับผม ห่อนแห้งพี่น้อง ทั้งห่อนทั้งเอา เหงื่อแตกเหงื่อสดมือพี่น้องผม ผมครับผมพี่น้องครับ โอ้ย มื้อนี้หน่อไม้หลายอยู่ครับผม
มันเป็นเหี่ยวแล้ว
แต่ว่าบ่กล้าไปไกล <laughs> บ่กล้าย่างเข้าดงพี่น้อง เสร็จละอ้าย ปาดหน่อไม้เจ้าหักไปแล้วบ่นี่ ปาด คือสิหักได้หลายแท้
มันเป็นว่าท่านเรามาหาแขนนี่
โอ้พี่เดี๋ยวห้อยเจ้าหักไหม
อ๋อบอกว่าเราก่อนบุ
อืม
อะไรนอนนั่นยังว่าหน่อย
พี่ห้อยดินหักหมดแล้วพี่น้องมีแต่หน่อใหญ่ๆพุ่นน่ะห้อยเพิ่นหักครับพุ่น
งามแห้ง
มีแต่หน่องามๆแดงยิ่งคืงคิงคิง นี่เด้พี่ห้อยดิน มีอยู่ ก็ได้หักอยู่นะโอ้ อึ๊บ ครับผมพี่น้องคร
ยาดีพ่อป่ะ
ับ มาเบิ่งเถาพ่อเถาพ่อหายาดีครับ
เออหายาดี
พุ่นพี่น้อง <laughs> พุ่นพ่อเพิ่นเอามา
หายาดี
ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นมียาสมุนไพรยาดีแบบนี้แหละครับเพิ่นรู้จัก
ยาดีพวก
ไปต้มบ่พ่อ
แก้พวกเจ็บพวกรอย
แม่นบ่
นี่
เออเศร้าเด้
บ่
สองคนโหเด้
ฮะ
เศร้าสองคนละเด้มันนะอีพ่อว่า
เออพวกเป็นรอย
โอ้
มันหันมันหันบ่มีแต่แนวเดียว
อ๋อ
มันมีหลายอัน
อืม มันผสมกัน
หลายต้น
นี่หากยาอี
ผสมกัน
ต้นยาอีพอครับ
อืมเอาผสมกัน
พี่น้อง
ต้ม ต้มห้อม ต้มห้อมต้มอาบ
ต้มห่มต้มอาบอีพอว่า
เออพวกเป็นรอยนี่ เป็นรอยบ่ท่านโดนเป็นเดือนสองเดือนนี่ไข้อยู่ เป็นหลนบ่อยากเศร้า
<laughs> ซ้ำปัวท่านนี่เนาะพอเนาะ
เออยาแผนโบราณ
ยาแผนโบราณบ้านเฮาครับ
แนวนี่ละ
หากยาเพิ่นสิเกิดเฉพาะ หม่องที่เพิ่นเคยเกิดเด้ครับผม เพิ่นบ่ได้เกิดทั่วไป บ่ได้เกิดทั่วไปครับ หม่องใดเพิ่นเคยเกิดนะครับเพิ่นเพิ่นจะออกครับ ยา ยาดีครับยาดี ฮ้อนนั่นแหละ ฮ้อนคัก พี่น้องเหลือมาว่าเห็ดกระด้าง มันไม่ใช่มันไม่ใช่ มาโจทย์ต่อครับผมพี่น้อง ปุ่นห้อยกระเจ้าหักไปหมดแล้ว ห้อยกระเจ้าหักไปหมดแล้วพี่น้องปุ่นมีน้อยไง เบิ่ง ปุ่น ข้างในก็มี เจ้าหักไปหมดละ อืม เป็นยังไงดีทำไมรกจังเลย ก็หกเถอะพี่น้อง โอ้ย โอ้ยน้ำตัวนี้ โอ้ย โอ้ยตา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 ย นอนอหนึ่งครับ เขาเจ้าหักไปก็มี อืม งามๆครับผมพี่น้องโอ้ยต้มแสบเจ๊ครับผมพี่น้อง ต้มมดนอแห้งแสบครับผม อ๋อพี่น้องครับก่อนนี่ นิ่งเนาะครับผมพี่น้อง อึบอึบ อึบ สองนอ นอไม่ครับ เออคุยนอบักใหญ่พี่น้องผม สามนอ สามนอครับ โอ้สี่นอ โอ้สี่นองามๆครับผมพี่น้อง โอ้ยพุ่น ตัวนี้อวบๆครับผมพี่น้องว้าต้มแซ่บๆครับพี่น้อง อีกนอหนึ่งครับ นอหนึ่งครับ โอ้ยอ่อนๆ อ่อนๆ นอนี้ให้งามครับแต่ว่ายื้อเอาครับ นี่ หน่ออย่างสวยเลยครับนะครับ ครับผมพี่น้องครับหลังจากไปหาหน่อไม้มาครับผมหน่อไม้โจดหน่องามครับผมพี่น้องโอ้ยสากหลากอยู่พี่น้อง อันนี้กระตาพี่โฮดินครับนี่ย่ามบ้าบอยคร
พี่น้องเพิ่นัก็หาหลายครับ
บ แม่นครับผมพี่น้องปัญหาหลายอยู่ครับผมพี่น้อง
ฝนบ่ตกแฮงหากินแข่งกัน
ฝนบ่ตกแห้งหากินแข่งกันคือว่าล่ะครับผมพี่น้อง บ่ได้ก็ออกหากินหมดหาหน่อไม้หาเห็ดครับ ได้ต้มแซ่บๆครับผมเอาหน่อไม้น้ำบาบอยพี่ฮอดินไปต้มนะครับผมพี่น้องครับ สำหรับพี่นี้บ่าวบอยก็ขอไว้สำหรับสกอนครับพบกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณความรักแพงของพี่น้อง ที่ซอยเบิ้งแง่งเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานครับขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสู้ขู่ทุกคนครับผมสวัสดีครับ บาย